ดวงรายวันประจำวันศุกร์วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนเกิดวันไหนดวงการงานดีการเงินเด่นความรักพุ่งมาฟังกันเลย คนเกิดวันจันทร์ต้องทำใจให้ว่างและปล่อยวางถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่จะหาทางแก้ไขได้ หาเวลาพักผ่อนบ้างการเงินใช้จ่ายเยอะแต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่ตลอด มีโชคมีลาภจากการพูดคุยเจรจาดวงดีกับธุรกิจการงานได้ตัวเลขจากดวงประจำวันให้โชค ความรักต้องระวังคำพูดของคนรักอย่าเก็บมาคิดมาก มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวสถานที่สวยงาม คนโสดจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน สุขภาพระวังการเป็นไมเกรนปวดหัวมีเรื่องคิดเครียดเข้ามาบ้างคนป่วย พักผ่อนให้มากๆคนเกิดอังคารมีผลงานโดดเด่นเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ลองผิดลองถูกจนได้ดีจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนจะได้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การเงินใช้จ่ายเยอะซื้อความสุขให้กับตัวเองและคนในครอบครัว อุปกรณ์เครื่องใช้อำนวยความสะดวก มีโชคมีลาภดวงดีกับคนอายุมากหรือตัวเลขจากอายุคนความรักมีเสน่ห์มากช่วงนี้ใครก็เข้าหาสับรางไม่ทัน คนมีครอบครัวแล้วก็ต้องระวังมือที่สาม สุขภาพแข็งแรงและดูแลเอาใจใส่ตนเองมากขึ้น คนเจ็บป่วยจะดีวันดีคืนแต่ต้องงดอาหาร หวานมันเค็มคนเกิดวันพุธเดินทางใกล้และไกลไปเหนือล่องใต้ปลอดภัยไร้กังวลมีคนช่วยเหลือรวมถึงมีโชคกับการงาน รักและเอาใจใส่เรื่องของการงานอยู่ตลอดมีเกณฑ์ลงทุนใหม่ๆกล้าคิดการตัดสินใจจะได้ดีการเงินรอบคอบและประหยัดคำนวณการเงินอยู่ตลอดมีโอกาสซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์รวมถึงการขายจะได้ดีมีกำไรมีโชคมีลาภดวงดีกับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชคความรักดูแลครอบครัวอย่างดีที่สุดถึงจะอยู่ไกลกันแต่ครอบครัวต้องมีความสุข คนโสดจะได้พบรักกับคนในเครื่องแบบหรือชาวต่างชาติ สุขภาพปวดเมื่อยตามลำตัวรวมถึงกล้ามเนื้อและการพักผ่อนน้อยหากมีเวลาควรพักผ่อนให้มากขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดีการเริ่มงานในช่วงเช้าถือว่าดีที่สุดในช่วงนี้ มีคนติดต่อและนำสิ่งที่ดีมาให้คุณจะรับไว้ แต่หลังเที่ยงต้องมีปากมีเสียงได้ต้องรอบคอบและระมัดระวัง การเงินจะได้เงินก้อนใหญ่มีเงินเข้ามาอยู่ตลอด แต่มักจะเสียเงินกับบริวารรวมถึงการเจ็บป่วยของใครทำให้เสียทรัพย์ มีโชคมีลาภดวงดีกับหมายเลขบัตรคิว บิลค่าน้ำค่าไฟให้โชคความรักระวังมีปากมีเสียงทะเลาะกันเพราะความเจ้าอารมณ์โดยเฉพาะคู่รักที่คบกันมานานคนโสดมองหาแต่คนมีเงินทองมั่นคง สุขภาพปวดหลังและกล้ามเนื้ออย่างแรงห้ามยกของหนักมีโอกาสไปงานศพหรือเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนเกิดวันศุกร์มีหลายเรื่องประดังเข้ามาให้ต้องคิดให้ต้องแก้ไข ช่วงนี้เลนหงุดหงิดง่ายสักนิดจะมีเกณฑ์โยกย้ายแบบกระทันหันรวมถึงมีปากเสียง ต้องระวังและรอบคอบเอาไว้การเงินใช้จ่ายอย่างระมัดระวังรอบคอบเป็นที่สุด ใช้จ่ายอยู่ตลอดจำเป็นต้องกดบัตรเครดิตหรือกู้ยืมหรือจำนำ ความรักยังคงแปรปรวนเหมือนเรียกร้องความสนใจจากคนรัก คนโสดจะพบรักกับคนที่เคยมีตำหนิมาแล้ว สุขภาพคนมีโรคประจำตัวต้องเอาใจใส่ทานยาอย่างมีระเบียบเคร่งครัดกับตนเอง คนเกิดวันเสาร์มีการงานเข้ามาเยอะมากมีคนพูดถึงอยู่ตลอดงานใหญ่กำลังเข้ามามากจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีรายการทีวีติดต่อเข้ามาหรือได้รับเชิญบนโลกโซเชียลการเงินมีเงินเข้ามาทั้งวันคนโอนเงินให้ตลอดติดต่อเก็งกำไรก็ประสบความสำเร็จดวงกำลังขึ้นมือขึ้นเสี่ยงโชคได้ดีโดยเฉพาะหมายเลขทะเบียนรถให้โชคช่วงเย็นไปแล้วมีโชคมีลาภความรักคนรักเชื่อใจกันตลอดมีความสุขร่วมกันสร้างครอบครัวให้มั่นคงและใครที่อยากจะมีลูกจะสมหวังคนโสดจะพบรักกับคนอายุห่างกันไม่มากจะสร้างฐานะร่วมกันได้ดีในอนาคตสุขภาพต้องระวังการพักผ่อนน้อยเกิดจากความคิดมากนอนไม่หลับ มีโอกาสให้ทำบุญกับขอทานรวมถึงผู้ยากไร้และคนแก่คนชราที่ไม่มีเรี่ยวแรงคนเกิดวันอาทิตย์การงานจะแข่งขันกันมากแต่เราก็สู้และอดทนจนประสบความสำเร็จบางครั้งต้องข่มจิตใจกับคนที่ไม่หวังดีที่จ้องทำลายชื่อเสียงเราขอให้อดทนให้มากการเงินต้องใช้จ่ายเยอะเพื่อปกป้องบริวารและลูกน้องคนในครอบครัว แต่ก็ยังหาได้อยู่ตลอดมีโชคมีลาภดวงดีกับเลขที่บ้านให้โชคความรักมีคนมาขอเป็นแฟนรวมถึงยอมเป็นบ้านที่สองคนโสดมีโอกาสพบรักกับผู้ใหญ่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสุขภาพคอยระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจะทำให้เกิดฟกช้ำดำเขียวได้ต้องมีสติเข้าไว้